อืม
ก่อนเตยได้ป่ะเนี่ยเตยแล้วป่ะเนี่ย
เตยหรือเดินเดินอันเดินขอนแก่น
ทางที่ก็มีเตยมีเดินก็มีถ้าไว้
เอออืม
บัดนี้
ก่อนตลาด
ศีลศีลเขาเจ้าแก่ที่เนาะตะกี้เนาะ
เอาสิ บาดนี้ จุ๋มจี้จ้อยสารักดีมันไหล
เออเออ
พอพอลองเตยจบปั๊บ เตยจบปุ๊บแล้ว มันนี่กระซีมัดยางออกมาเลี่ยมจากหน่อยเลี่ยมหลักมาจากหน่อยปั๊บ
อืม
วายเด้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 
เชิดบ่
วายตำตำปั๊บวายวายปุ๊บเชื่อแล้วเนาะเด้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 ผู้ภาคข้างหลังได้ปะเนี่ย
เชิดดนตรีบ่ อืม
ดิกฟอนเรียนกีฟอน
ภาคย้ำเพื่อตอกย้ำความเข้าใจของฉากนี้นี่แม่นบ่
บัว
เรื่องไหน
ฝากสนับสนุนแนะนำโปรโมท
อืม
อ๋อ
นี่คือพระเอกหนุ่มประจำทีมงานสอลมจมต้มตุนสินอินคอนเสิร์ตไทยราช
เออ
อืม
พระเอกหนุ่มคนนี้
ใช่ล่ะ
อยู่อำเภอนั่นอำเภอผู้เขียวผู้เวียงจังหวัดขอนแก่นฝากไว้กับพี่กับน้องซอยเบิงซอย
เออ
ผู้สาวมัก
ซอยให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ
อืม
พระเอกหนุ่มขวัญใจเมียไม้ฝากไว้กับพี่กับน้อง
อืม
รับบทเป็นเสียงแสนมือนี้ครับ
อืม
เพราะว่าครับถ้าคุณครับที่กัน พร้อมปั๊บ
วาย
อืม
ยกเขาปั๊บ
เชิดบ่มันเข้าไป
เท่านั้น
ผู้ใหม่ออกมาเฮ็ดคือกันอีก
อืม
บัดแม่ยิงเด้อบัดนี้
บาเนี่ย
วาดแม่ยิงเด้อบัดนี้
พอพอเข้าไปปั๊บไอ้ ครับดีครับปึ๊บแล้วกระเชือดปั๊บ วันนี้ก็ต่อฉากเลยหันมาจากทั้งกำ ครอบครัวคนจนอีกฉากไม่บ้านบ่ไก่ยีรอห่วยคุ้ยเคยเลี้ยงห่วมกันพี่น้องเอ้ยฉากนี้พบพ่อกับ
อืม
นางนางนี่แต่ข้านางสุวรรณนางเอกอะถ้านางเอกเป็นคนรวยกะพบพ่อกับ
อืม
อ่า พบพ่อกับหวานใจหรือสิก็ว่าไปเออนั่ง
อืม
เออเออ
เออ หวานใจส่วนไม่ได้รับบทบาทโดยคนนั้นผู้นี้ตัวบานออกมาให้กันละ อัน
อืม
สุดท้ายเขาเอามาเฮ็ดอย่างกับผักหมอนสมอกันไหมมันมาอื่นไหม
เออเออ
สุดท้ายสมัยนี้ไหมแบบนี้ที่ได้หลายแบบเบียงปั๊บ บอกมามาไหวให้กันละไหว อันผู้ยิ่งนางแห้งใบดอกสีที่แตก
เพิ่นเพิ่นใส่ดอกไม้อันขาวๆคือแต่งงานนั่นเด้เนาะ
เออแต่งงานสมัยนั้นเนาะก้าวไปข้างหน้าปั๊บ
เออ
เออ
แห่วิกตอกับบ่มีเด้
อืม
คนตาเป็นหยังคือจังเป็นคือไผ่หญ้านี่เอาผมถามแหน่
อืม แห่วิกตอ เออคนตาคนตาสารเอาน่ะนะ
บักเป็นเป็นจังซี่สักเออๆๆหนักบ่หนักบ่
เออละนั่นหั่นละ เอ้า มันก็บ่พอโลหรอกพี่ มัน มาประกันล่ำตัว ยอดจากขมานามประจำทำลำค่ะ
อืม
ยอดจากขึ้นใส่กาเวลาเบาให้ลำน้
อืม
เออ
ำนางอีกสมัยกี่ปากแก่
ลำ
มักมักอะเคยเคยมักเป็นไอดอลคือมักแบบที่สุดตะกี้เนาะ
ลำค้างย่านๆบ่
ก่อนก่อนจะมาเป็นอรวรรณเนาะ
อืม
มักอ่าสุปานีสีผู้เวียง
ครับ
อืม
สุปานีแหมไอ้ปานีสำเนียงวงพิมพ์พระเอกนางเอกผัวเมียล้ำคู่กัน
อืม
เสียงดี เราล้ำม้วนมวนเขาเฮ็ดปาก ปากติดเกียดดอกร้องว่าดีใด
เออ
อืม
เก็บทางเงินย่าน
ยอดจากกันมานามประจำท่านมาเริ่มคายอดจากขึ้นใส่เก่าไว้แล้วเอาให้ลำน้ำย่ำสมบทให้นางลำมาเตียนจำน้ำประสานคุณอาจารย์ผู้เคยเขียนได้เปลี่ยนทางมาบางตัง
อืม
เออ
กูขึ้นเมียชีวิตวะ
บืนขี้เนาะ
แล้วมันเหมือนขี้เนาะผู้หญิงเนาะ
เออเออ
จบแล้ววางแต่ย่ำเว้าบัดนี้
อืม อ่ะ นี่นะ
อืม
แพงตานางคือนางคาแพงตานาง
เว้าคือสิให้อยู่บ่เซานี่ติ
คือนะแพงตานางคือน้ำขาส่วนบิดาได้ตายจาก
อืม
ผากนางไปแต่น้อยมันดาเลี้ยงจังใหญ่มา อายุนั้นสิบสี่เพิ่มสิถึงยี่สิบสองคลองเลื่อนบ่รู้จักพ่อบี้
เออ
พ่อมาจารียังบ่มีผู้ใดต้องส่องประกันพวมสิใคร
เออ
อืม
อีแม่เลี้ยงจนใหญ่ลูกสาวกกก็อยู่นี่ลูกสาวไปก็อยู่นี่พอมีน้อยผู้เดียว
เออ
อืม
ชายได้มาเว้าเกี่ยวแม่กระดาประจานเขา
เออ
เมื่อนี้เล่านิมนต์พระมาฉันอาหารบ้าน ว้า
เว้าสิ
<laughs> การการซุการซุมื้อ
ไม่เว้าดินี่
เออ
มาเว้าจั่งซี้เด้บัด
เอ้ย โอ้ใครเบิ่งโพสต์อันจะเบิ่งคอมเมนต์โลด
<laughs>
เราจบปั๊บกับเขาแนะนำตัวซื่อๆแล้วไปเรียนอะไรนี่ปั๊บกระเต้ยเขาคือกันอีก
ฉากตกใจฉากหยังก็คืนบ่ตะกี้
อืม
อืมคือคือคืออะไร
ยามตกใจ อ้าวๆคุณค่ะ
ใช่เลือดไหล
เออ
ว่ามีมาเอาเล่นลมอีเลียนเหลียว
เออ
อืมเล่นลูกแล้วนี่เราคุ้นนอแรงกลลูกเนี่ย แรงกลลูก มันจะมีจังหวะล้มมันจะเป็นตะกี้บนไม้สิได้มันเป็นไม้ปูแป้นไม้ที่ยังกวนเถียงหน้านี่แหม
อ่ะ อาๆครับครับเข้าใจ
อยู่เวทีไหมเนาะ
สมัยนั้นผมก็เคยเห็น
อืม ตัวให้สวนยองกันไต
อืม
มันมันหลุดปล่อง
ไรแม่หนีไม่เมาให้คือเนาะ
อืม
ไรแม่ตีป้องแล
แม่ใหญ่เม้า เดี๋ยวแม่ใหญ่เม้านี่คือผู้ใด
โอ้ยเมาเลล่าบดีละ
เมาลีลาวดี
ไม่เมาปฐมน่ะ
เมาขอนแก่นนั่น
เออ อืมบานี่
เราเคยไปรำใส่เพิ่นกับบุญนำอยู่อั่นอยู่อุดรนะตอนเราไปถอดนะ
เราเรียน แมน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  อืมแมนเรียนเรียนน้ำลูกกันมาจังหวะลมสิอยู่หันบ่สิเสียมันเสาใส่ขาพอดีเห็นบ่เราสิลม ล่มของสินเจ้าของล่มก่อนเนาะ ของ
<laughs>
ของสินล่มก่อนไปเนาะหัวเข้าหล่นบ่ใจโจ้ตะลิตวน
เออ
ย่านบ่คือกันบ่คือจริงอีกสองรอบพุ่นแล้วอ่ะ
เออ
แม่จะล่มอีหลีติอื้อหมองล่มก็ตอนกูไปเช้าขาที่เฮาซ้อมกันแล้วว่า
แม่
มันเราล่มก่อนเอาล่มก็ต้องคือจริงย่านบ่คือปะนะ
เดี๋ยวก่อนอั่นแม่อิหยังก่อคือที่เลา
ผู้ใด
สาธุเว้าก็อย่าที่เลาตาน้อยๆคือเลาหลับตารำนั่นแหม แม่อิหยังที่ที่มื้อเราไปรำอยู่บุญบุญนำเลาตีกันกับแม่เม้าแหมเลาตีมวยนั่นแหมอันบ่ได้ซ้อมใส่กันเฮ็ดคือซ้อมใส่กันมาเป็นสิบปีนี่แหม
ผู้ใดวะ ไปอะไรก็
ที่เลาตาน้อยๆนั่นแหมเจ้า
ไม่ดาไม่ดา
อื้อเลาเล่นดีคัก
ไม่ดา
ที่เราอยู่สงวนศิลป์นั่น
สมสิใดเนาะ
เริ่มคือหลับตารำนี่แหม
หนึ่งนครสนอกเออ
หนึ่งนครวัด
ไม่ด่า
อืม
ปะละปะละมาจารย์บรมครูซุมนั้น
ป๊าดเลาเล่นดีคักเด้อ เออป๊าด
ล่ำเลียงหยังจังได๋คือมีก่อนล่ำไม่เลียงบัดทุเลียงแท้เพิ่นด้นเอาแม่น้อย
เออ
เพิ่นด้นเอา
ด้นแล้วก็ม่วนใส่ได้
ด้นเอาแม่เม้าแม่ดาหมู่นี่เพิ่นด้นเอาเบิด
คือด้นไป
เออ
เอา
เฮ็ดคือซ้อมใส่กันนี่แหม
ล้ำก็จะล้ำมัน
เออ
สมัยนั้นเป็นสั้นคนบ่เชี่ยวเต้ยแหม่เล่นไปเรียงไปแล้วจบอยากไปเล่นผู้เบิ่งกะตีมันเลยมันบ่ดีตีมันผู้เบิ่งบอก
เออ ถูกแป้นโลด
โอ้ตีมันเลยเจ้าไปไปหยังจะคือมาสู้โอ้ย
เออ
เขาตีแทนบอกผู้เหลียว
บ่ได้ห่วงสวยห่วงงามใส่กางเกงนักมวยไปถ้อดสิ้นออกตีเลยนี่แหม
โอ ยเสียมัน
เออ
เป็นกางเกงนักมวยอยู่ข้างในนี่แหมได้ห่วงอิหยัง
อันนี้คือเป็นว่า มันแต่ละยุคแต่ละสมัย
เออ
มันบ่คือกันหมอลำ
ครับ
ความพัฒนาก้าวไกลความแข่งขันเป็นธุรกิจหลังเป็นธุรกิจขึ้นมา
มันต้องมันมันต้องตามคนเบิ่งเนาะ
หมอลำ หัวหน้าหมอลำทุกคณะ เจ้าเฮ็ดกระไดวงหมอลำซุมือ
อืม
นั่นฤดูเฮ็ดวงเฮ็ดได้เบิดหมอลำ
อืม
ตอนนี้ซื้อขึ้นมาโพสต์โลกโซเชียล
อืม
ทำได้หมด เฮ็ดวงหมอลำเฮ็ดให้ใหญ่กว่าวงใหญ่เพิ่นก็ได้
ว่าแต่ทุนเราแบบแน่นแน่นจั่งซี้เนาะ
อ่าความคิดของฉันดิอันนี้ความคิดส่วนตัวนะคะ
ครับ
คำว่าทุนฉันคิดว่าทุนนี่เป็นมาที่สองนะ
อืม
มีสิ่งสำคัญที่กว่ากว่าทุนอีก
ชื่อ
โซเชียล
บอ
นั่นแหละ
สร้างบุคลากรได้บ่
ในองค์กร
คุณคุณมีบุคลากรไหม
อืม
ใครไปรำให้คุณบ้างถ้าคุณสร้างบุคลากรได้
อืม
ก็คือใดสละ
นั่นแหละ
พระเอกผู้ใดนางเอกผู้ใดเล่นดีบอแล้วยังมีซื้อมีอย่างนั้นคือบ่
อืม
หัวหน้าหมอลำน่ะเฮ็ดวงหมอลำมีเงินทุกคนบ่มีเงินทุกคน
อืม
อืม
บ่มีเงินก็ไปหายืมมาตัวไปเฮ็ดวงไหม
แต่สิบริหาร
ถ้าจะทำนั่นน่ะ
บริหารคนได้บ่
เพียงว่าคุณจะบริหารอ่าบุคลากรได้ไหมคือฉันคือปัจจัยไอ้ความคิดของฉันเด้
บุคลากร ครับ ครับ
นั่นล่ะประมาณนั้นเห็นบ่ล่ะมันมีเงินเป็นร้อยล้านขนาดปุ๊บถ้าคุณบริหารลูกน้องบุคลากรมาก็คือมันก็บ่มีผลไปแล้วมันก็สิก็สิดังเลยล่ะ
อืม อืม
อันนี้คือความคิดของฉัน
ก็แม่นมันก็ถูกครับ
อาจจะไปที่คิดคือฉันบอกกันแล้วแต่บ่รู้จักนะคะคลิปนี้ไว้ที่นี่ฉันมีอะไรประมาณ
โอ้ฝาก
เออ
ที่เยอะ
คลิปบ่
คน
เออ
คลิปนี้
คนเมีย
คลิปนี้มึงเอามึงพากูว่าแหม
เออ
เออคลิปนี้เป็นหยัง
มึงคลิปแหมมึงพาว่าแหมเนาะ
เอาล่าคลิปล่าคลิป
อ้าวลาคลิปบ่
เออล่าแม่ฝากไว้เท่านี้แหละเนาะ
อืมฝากช่องน้ำ
จับจูดดีดีว่าแต่นอนตื่นขึ้นหาให้กูนะกูเฮ็ดโลด
เออ
กัดเป็นตาเฮ็ดที่ดอกเขาจ้างว่า
เออ
จักบาท
อืมเขาจะเอาว่าสิให้ร้อยนึงวันนี้มันมันเฮ็ดเป็นสามเรียงสี่เรียงใส่กันมันช่วยเป็นสองร้อยพุ่นหรือเปล่าเนี่ย
นี่เด้ร้อยหนึ่ง
คลิปนี้เอาล่าคลิปนี้
นี่นี่นี่จ้างร้อยหนึ่ง
คลิปนี้
ขอบคุณเลยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะอ่าที่ติดตามอ่าช่อง
พระเอกเบ
พระเอกเบลนะฤบุญ
ลนฤดล คนมักป้อย
คนมักปล่อยมักแซงมือเศร้านี่ฉันมาเปิดประตูขึ้นจ้าขึ้นนั่งคุยโทรศัพท์อยู่นี่ซบฉันมาพอดีโคตรพ่อโคตรแม่มันก็สร้างแม่มันแล้วก็ถามป้า
<laughs> ข้อยบ่เคยเป็น
พี่
จ้ะ
คนจั่งซั้นจักเที่ยดอกอย่ามาเว้า
จากกันบอกกับผู้ใดก็มาสบดีดี
ให้พี่น้อง
ซุบเบิ่งเด้อก่อน
อืม มาสบดีดีดิปล่อยปล่อย
ว่าเป็นแล้วเป็นบ้านอนบอก
ที่
ให้พี่น้องเห็นว่านี่เขาบ่ได้ใส่ฟรีนี่
อ๋อวิ
เขาบ่ได้ใส่ฟรีนี่เขาให้อีหลี
ค่ะค่ะค่ะบริจ้าจ้าอย่าเอ่ยเข้ามาใส่ถ
เออ
โอ้ย
อเอิ้น